คือคุณพ่อวันเพชรสงครามและคุณแม่สงบเพชรสงครามนะคะ ผู้ก่อตั้งองค์กรคริสตจักรร่มเกล้าทั่วประเทศไทย และโดยท่านสาธุคุณพิศิลลุวิชานิวัฒน์ ผู้ก่อตั้งองค์กรคริสตจักรร่มเกล้าเบตงแห่งนี้ ได้มอบหมายงานให้ท่านอาจารย์วรัญญาดอกยี่สุนนะคะ ได้ดูงานในคริสตจักรร่มเกล้าเบตงแห่งนี้ มีความยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน เข้า สู่พระนิเวศแห่งการสรรเสริญนมัสการพระเจ้า ให้พี่น้อง มองซ้ายมองขวา แล้วก็ทักทายกันค่ะว่าขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพร หันซ้ายหันขวาแล้วก็ทักทายกันค่ะ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้านะคะ ค่ะ ในคริสตจักรร่มเกล้าเบตงอย่างนี้นะคะอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบ วันพุธทุกๆวันพุธเราจะมีการ อธิษฐานและนมัสการพระเจ้า วันเสาร์ก็4 โมงเย็นเช่นกันส่วนวันอาทิตย์จะมี2รอบนะคะรอบ9 โมงครึ่งถึง10 โมง แล้วถึง10 โมงครึ่งเหมือนกันแล้วพอ10 โมงครึ่งนี้คือรอบใหญ่นะคะรอบใหญ่เป็นรอบที่2แต่ว่าอยากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบว่า วันศุกร์ที่จะถึงนี้เนาะ เราก็จะเตรียมตัวกันไปที่คริสตจักรรัชดาเพราะฉะนั้น พี่น้องทุกท่านคนไหนถ้าจะไปก็วันพุธเราจะมานมัสการแล้วก็มาอธิษฐานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะพูดคุยกันในการที่ว่าเราจะ ไปกันกี่คนและจะไปยังไงนะคะค่ะก็ มีความยินดีมากค่ะที่ว่าท่านอาจารย์นันและอาจารย์ติ๋มก็ได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ได้มานมัสการในคริสตจักรของเราอีกครั้งหนึ่ง ขอเชิญยืนขึ้นค่ะ ค่ะให้พี่น้องปรบมือต้อนรับค่ะ ทางคริสตจักรของเราก็ยินดีต้อนรับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะคะที่ท่านได้เข้ามานมัสการร่วมกับเราอีกครั้งหนึ่ง ค่ะเพื่อจะให้อาจารย์มีอะไรที่จะให้ประชาสัมพันธ์อีกไหมคะ ค่ะเวลานี้ค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ขอเชิญผู้นำนมัสการค่ะ
Dia
โอเคนะคะวันนี้เราจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าของเราขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะให้เราทั้งหลายที่จะเคลียร์ ใจของเราสารภาพบาปต่อพระเจ้าของเรานะคะเมื่อเราทำบาปให้เราสารภาพบาปต่อพระเจ้า ให้ท่านกับพระเจ้านะคะเวลานี้เป็นเวลาเฉพาะท่านกับพระเจ้า ในการที่จะสารภาพต่อพระเจ้าของเรานะคะเวลานี้เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าของเราเพราะพระองค์บอกไว้ว่าผู้ที่จะขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าผู้นั้นต้องมีมือสะอาดและมีใจที่บริสุทธิ์ เวลานี้นะคะให้เราสารภาพชำระใจของเราให้สะอาดและบริสุทธิ์ ที่จะเป็นเครื่องเผาเครื่องหอมเครื่องบูชาที่จะสรรเสริญนมัสการพระเจ้าสำหรับเวลานี้นะคะฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาสรรเสริญพระนามของพระองค์ในฤทธิอำนาจในพระนามของพระองค์พระเจ้าผู้ทรงดำรงและประชนอยู่พระองค์เจ้าค่ะผู้ทรงทราบและรู้ทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเทฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามของพระองค์พระเจ้าชำระเหนือบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าชำระเหนือดวงจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายชำระเหนือกายใจวิญญาณของข้าพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะให้สะอาดและบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา ให้ท่านสารภาพบาปของท่านกับพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอการทรงชำระการทรงไถ่บาปที่มาจากพระองค์โดยฤทธิ์อำนาจแห่งกางเขนของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงยอมตายเพื่อไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากความบาปผิดพระองค์เจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้าชำระในความคิดของข้าพระองค์ทั้งหลายสิ่งใดก็ตามที่ข้าพระองค์ทั้งหลายคิดสิ่งใดก็ตามที่ข้าพระองค์ทั้งหลายกระวนกระวายอยู่ภายในใจพระองค์เจ้าค่ะอารมณ์ความรู้สึกขอพระองค์เอาไปตรึงไว้ที่กางเขนของพระองค์ โดยรอยบาดแผลรอยเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์ชำระข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้พระเจ้าในสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยากจนและขัดสนในความเชื่อฮาเลลูยา ขอการทรงชำระการทรงไถ่บาปโดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์โดยฤทธิ์เดชของพระองค์พระเจ้าคือฤทธิ์ที่กางเขนของพระองค์พระเจ้าฮาเลลูยา โดยโลหิตของพระองค์ที่ได้หลั่งลงบนไม้กางเขนนั้นพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 เทหลั่งลงมาพระองค์เจ้าข้าสำหรับฤทธานุภาพฤทธิอำนาจของพระองค์สำหรับฤทธิ์เดชในการทรงชุบเราทั้งหลายให้เป็นขึ้นใหม่กับพระองค์พระเจ้าโดยการวายพระชนของพระองค์ที่บนไม้กางเขนพระองค์เจ้าข้าที่ทำให้เราหลุดพ้นพระองค์เจ้าข้าข้าแต่พระเจ้าโดยฤทธิ์แห่งกางเขนของพระองค์ที่ชำระบาปของเราที่ชำระกายที่ต้องตายของเราพระองค์เจ้าข้าให้เป็นทอแสงประกายสู่พระเกียรติพระสิริที่มาจากพระองค์โดยพระวิญญาณของพระองค์ที่ได้ทรงสวมพระสิริของพระองค์มาเหนือเราพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์พระเจ้า เทลงมาพระองค์เจ้าข้าเทลงมาสำหรับฤทธาของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าชำระเราทั้งหลายตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าพระเจ้าชำระในความบาปผิดของเราพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยา เพราะเราเชื่อระวางใจในพระองค์พระเจ้าใน1 ยอห์นบทที่1ข้อที่9พระองค์เจ้าข้าเมื่อเราทำบาปพระองค์เจ้าข้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงเที่ยงธรรมพระองค์ก็ทรงยกบาปของเราพระองค์เจ้าข้าและยกการอาธรรมทั้งสิ้นในชีวิตของเราพระเจ้าสิ่งที่คอยเกาะกินในหัวใจวิญญาณของเราสิ่งที่คอยทำให้เราหลงผิดไปจากทางของพระองค์โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระนามพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าข้าที่ได้ไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากความบาปผิดนี้แล้วพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้า ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์พระเจ้าพระเกียรติพระสิริเป็นของพระองค์พระเจ้าเราสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราสรรเสริญในฤทธิ์อำนาจของพระองค์เราสรรเสริญในพระคุณพระพรของพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีใน จงชื่นชมยินดีใน จงชื่นชมยินดีในพระองค์ และสันติสุข และครองจิตใจ และสันติสุข และครองจิตใจไว้ในพระองค์อย่าทุกข์ร้อน อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆจงนมัสการต่อพระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆจงนมัสการต่อพระองค์ และสันติสุขแห่งพระเจ้า และครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า และครองจิตใจไว้ในพระองค์จงชื่นชมยินดีจงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์และสันติสุขแห่งพระเจ้า และครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า และครองจิตใจไว้ในพระองค์อย่ากลัวเลย อย่ากลัวเลย เพราะอยู่กับเรา อย่าไป เพราะเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัยของเรา เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัย ของเราอย่ากลัวเลย อย่ากลัว เพราะอยู่กับเรา อย่าไป เพราะเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัยของเรา เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัย ของเรา ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยา
และนมัสการพระองค์ เพราะความรักมั่นคง พระองค์ที่มีต่อข้า ข้าจึงโมทนาพระคุณ ข้าจะยกย่องพระนามพระเจ้าผู้ช่วยของข้า และก้มกราบที่พระบาท ข้าจะยกย่องพระนามพระเจ้าผู้ช่วยของข้า และก้มกราบที่เบื้องพระบาท ข้าจะสรรเสริญ ข้าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้าของข้า และนมัสการพระองค์ เพราะความรักมั่นคง พระองค์ที่มีต่อข้า ข้าจึงโมทนาพระคุณ ข้าจะยกย่องพระนามพระเจ้าผู้ช่วยของข้า และก้มกราบที่พระบาท ข้าจะยกย่องพระนามพระเจ้าผู้ช่วยของข้า และก้มกราบที่เบื้องพระบาท ข้าจะยกย่อง ข้าจะยกย่องพระนามพระเจ้าผู้ช่วยของข้า และก้มกราบที่พระบาท ข้าจะยกย่องพระนามพระเจ้าผู้ช่วยของข้า และก้มกราบที่เบื้องพระบาท ญาณ จิตวิญญาณข้าร้องสาธุการพระนามพระเจ้า เมื่อข้ามาเข้าเฝ้า องค์พระเจ้า ของข้า พระองค์ประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญและโมทนา พระองค์ทรงครอบครองชีวิตข้า
ข้าร้อง
ข้าร้องสรรเสริญองค์พระเจ้าผู้ทรงเมตตา ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ของข้า ให้ชีวิตข้าเป็นเครื่องบูชาบริสุทธิ์ แด่องค์พระเจ้าสูงสุด
ข้าร้อง
ข้าร้องสรรเสริญองค์พระเจ้าผู้ทรงเมตตา ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ของข้า ให้ชีวิตข้าเป็นเครื่องบูชาบริสุทธิ์ แด่องค์พระเจ้าสูงสุด
ข้าขอยก
ข้าขอยกพระนามพระองค์ขึ้นสูง ข้าขอเทิดพระนามพระองค์สุดใจ องค์พระ พระองค์ผู้ทรงรับการสรรเสริญ สรรเสริญพระนามพระเยซู
ข้าขอยก
ข้าขอยกพระนามพระองค์ขึ้นสูง ข้าขอเทิดพระนามพระองค์สุดใจ องค์พระ พระนามพระองค์ผู้ทรงรับการสรรเสริญ สรรเสริญพระนามพระเยซู
ข้าขอยก
ข้าขอยกพระนามพระองค์ขึ้นสูง ข้าขอเทิดพระนามพระองค์ สุดใจ องค์พระ พระองค์ผู้ทรงรับการสรรเสรรเสริญพระนามพระเยซู
สรรเสริญ
สรรเสริญพระนามพระเยซู
สรรเสริญต่อไป
สรรเสริญพระนามพระเยซู
สรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระนามพระเยซู สรรเสริญพระนามพระเยซู
ฮาเลลูยา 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 โดยพระคุณความรักความเมตตาของพระเยซูพระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายขอบคุณและสรรเสริญพระองค์พระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์พระเจ้า ต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์พระเจ้าเราสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอพระพักฮาเลลูยา
องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ เราทั้งหลายก้มกราบสรรเสริญ องค์พระเจ้าผู้ประเสริฐล้ำเลิศ เราสรรเสริญนมัสการ
ต่อพระพัก
ต่อพระพักตร์องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ เราทั้งหลายก้มกราบสรรเสริญ องค์พระเจ้าผู้ประเสริฐล้ำเลิศ เราสรรเสริญนมัสการ
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา แด่พระเจ้าแม่ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงรักษาข้า ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ต่อพระพักตร์ ต่อพระพักตร์
ต่อพระพักตร์องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่
ใช่เลยพระเจ้า
เราทั้งหลายมาสรรเสริญ องค์พระเจ้าผู้ประเสริฐล้ำเลิ
เอเมน
ศ เราสรรเสริญนมัสการ
ฮาเลลูยาพระเจ้าของเรา
ฮาเลลูยา แด่พระเจ้าแท้ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงรักษาให้ข้ามีชัย ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
แด่พระเจ้าแม่ผู้ยิ่งใหญ่
แด่พระเจ้าแม่ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงรักษาข้า
ใช่เลยพระองค์
ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
แด่พระเจ้าทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่
แด่พระเจ้าทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่
ทรงประทานให้เรามีชัย
ทรงประทานให้ข้ามีชัย
เราสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์
สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ข้าสรรเสริญ
ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ข้าสรรเสริญ
ข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เวลานี้เป็นเวลาที่ท่านจะขอจากพระเจ้าของท่านนะเมื่อเราอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ให้ท่านขอในสิ่งที่ท่านปรารถนาต่อพระองค์ จงทูลความปรารถนาของท่านต่อพระองค์ฮาเลลูยา จงทูลเราและเราจะตอบเจ้าฮาเลลูยา จงแสวงหาหน้าเรา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา จงทูลความปรารถนาของท่านต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณฮาเลลูยา พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์จงเป็นที่เคารพและสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่กับเราทั้งหลายพระเจ้าขอการอวยพรของพระองค์โดยฤทธิ์เดชแห่งการช่วยได้ของพระองค์พระเจ้า ขอพระวิญญาณของพระองค์สวมทับในใจกายวิญญาณของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเจ้าสรรเสริญในพระคุณความรอดของพระองค์พระเมตตาของพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ดวงใจของข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ร้อนลนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสุดท้ายเป็นไฟที่มีไม่เคยสิ้นสุด โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ดวงใจของข้า
เผ่าผ่านล้น เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสุดท้ายเป็นไฟที่มีไม่มีสิ้นสุด โอฮาเลลูยา โอฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอฮาเลลูยา โอฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าลาลา ลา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  ลา
โอฮาเลลูยา โอฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอฮาเลลูยา โอฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าโอฮาเลลูยา โอฮาเลลูยา โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอฮาเลลูยา โอฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญ สรรเสริญ ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราขอพระเกียรติพระสิริเป็นของพระองค์แด่เพียงพระองค์เดียวขอพระพรของพระองค์เป็นของเราทุกคนสรรเสริญในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอเชิญพี่น้องทุกท่านนั่งลง